อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะ สัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปริส ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนย โย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังปโปสัตถุ โนทีปังกะเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเนปตุเม สิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีบังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดา ปิยังจะทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกะเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิง กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาจิปิยังจะทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสงโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสะมนังธัมมะเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาธัมสังฆังสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคิเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวาธัมมารัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสะมนังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวา สัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคิเตเชนะโสทินานะสันตุ ปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเต สักกตวา สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปสามนังธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคิเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอทเวสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสภะคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเน สวเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตวาทโก โส มัยหัง วัฑฒเน นิจจัง ปติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทสีวลี เถราปัญจะ อิเม ชาตา นะราเต ติลกา มะมะ เสสาสีติ มหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตา เสระเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตตะสุตตะกัง ทะชักขัง ปัชฌโต อาสิ วาเม อังคุลิมาละกัง คันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนัง อาสิ เสสาปการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการะลังกตา วาตปิตตาทสัญชาตา พาหิราชตุปทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌมหิ วิหารันตัง มเหตเร สถาปาเลนตุมัง สเพเต มหาปุริสาสภา อิจวมันโต สุขโต สุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปริโต จารามิชินะปัญชเรติ พาหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตัง คีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ มาลาติเลกมภิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนาลวกรรมขมัทธยขังขันติสุทันตวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ อุคิตขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ กัตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพิญญาจินจายทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีวชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ ทุขาทิฏฐิภุชเคนะสุทัตถหัตถังพัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาชิเนสรเตมตันทีหิตวามเนกวิ กวิวิธานิจุปัททวานิ โมกขังสุขังอธิคเมยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรนตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานันนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตะปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุทุโตจะสุยิทังพมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะ ราพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเต ปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปปาติกานียานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุ สังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมมัทธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆ โหตุสมัคโควะอัฏฐาจะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานัง สมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตชังนิจจังรักขันตุ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวะตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตาโหนตุขฉันตุ เทวตา เทวตาคตาสัพเพพุทธาครปตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ โสตถี โหตุ นิรันตรัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถี โหตุ นิรันตรัง สัพพัง โหตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ โสตถี โหตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เจริญรุ่งเรือง มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่คนที่ดีๆ ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ